ชื่อเล่นชื่อหมอนครับมาจากจังหวัดอุบล เห็นโฆษณาใน YouTube ใน Facebook ผมก็หามาหลายที่นะแต่แต่แต่ผมมาประทับใจตรงนี้แหละคือว่า เห็นแล้วมัน ไม่แพงแต่ก็พอจับแล้วก็สัมผัสได้จะเอาอีกสองคัน
ได้ค่ะพี่
เพราะว่าจะย้ายศูนย์มาที่อุบลตอนนี้ศูนย์ผม วิ่งอยู่อุดร
เหรอคะ
ผมส่งของเซเว่นออกก็ออกตรงนี้เลยมันจะได้นั่นไง
ค่ะพี่ได้เลยค่ะพี่
ประมาณจะ เดือนหน้าหน้าสองเดือนน่าจะได้
ได้ค่ะ
คนที่อยากจะได้รถ บรรทุกไปใช้ในในในธุรกิจ ที่ตัวเองทำอยู่อยากจะเพิ่มรถ ก็ขอแนะนำนะครับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เขาบริการดีมากครับ ขอแนะนำพี่น้องที่จะออกรถไปใช้ในครอบครัวก็ดีไปใช้ในธุรกิจตัวเองก็ดีนะฮะขอเชิญนะครับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ฮะบริการดีมากครับผม รถที่นี่ไม่ดีไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์ครับผม